สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลก ในช่วงเวลาที่ยุโรปกำลังเผชิญกับความตึงเครียดครั้งใหญ่เบลารุสได้ติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik ร่วมกับรัสเซีย ซึ่งถือเป็นสัญญาณของความร่วมมือทางทหารที่แน่นแฟ้นมากขึ้นระหว่างสองประเทศ และเป็นการวางกำลังเชิงยุทธศาสตร์ใกล้พรมแดนยุโรปการเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ประเทศในยุโรปวิตกเกี่ยวกับความมั่นคงของตนเองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจ ในภูมิภาคการผสานเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูงของรัสเซียกับการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของเบลารุสทำให้เกิดการปรับตัวทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับทั้ง NATO และพันธมิตรในยุโรป และยังเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นถึงการใช้เทคโนโลยีทางทหารในการสร้างอิทธิพล และการรักษาผลประโยชน์ของชาติในเวทีโลกการติดตั้ง Oreshnik จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเพิ่มอาวุธเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ระยะยาว การเตรียมความพร้อมในทุกมิติ และการสร้างสมดุลอำนาจที่อาจเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าความมั่นคงของยุโรปในอนาคตอย่างลึกซึ้ง เบลารุสและรัสเซียได้สร้างความร่วมมือทางทหารที่แน่นแฟ้นมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะการติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik ในเบลารุส ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหาร และการวางกำลังเชิงยุทธศาสตร์ใกล้พรมแดนยุโรปขีปนาวุธ Oreshnik เป็นระบบขีปนาวุธที่มีความทันสมัยและสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำด้วยความเร็วสูงการติดตั้งระบบนี้ในเบลารุสไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศของตนเอง แต่ยังแสดงถึงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์กับรัสเซีย ซึ่งช่วยให้รัสเซียสามารถขยายอิทธิพลและสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคตะวันออกของยุโรปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การร่วมมือครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของเบลารุสในการพัฒนากองทัพและสร้างความมั่นคงด้วยเทคโนโลยีจากรัสเซีย การที่เบลารุสยอมให้รัสเซียติดตั้งและส่งมอบเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูง ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความไว้วางใจระหว่างสองประเทศ และความต้องการร่วมมือเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในด้านการทหาร ความร่วมมือนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องการวางขีปนาวุธ แต่ยังรวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองการฝึกอบรมบุคลากรทางทหาร และการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขีปนาวุธ Oreshnik เป็นเทคโนโลยีที่ต้องการความเชี่ยวชาญด้านการติดตั้งการบำรุงรักษา และการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ ซึ่งรัสเซียได้จัดส่งผู้เชี่ยวชาญมาช่วยในการติดตั้งและอบรมเจ้าหน้าที่เบลารุสเพื่อให้สามารถใช้งานระบบได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การถ่ายทอดความรู้ด้านเทคนิคนี้ทำให้เบลารุสสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นในด้านการบำรุงรักษาและการปรับปรุงขีปนาวุธในอนาคตการมีระบบ Oreshnik ทำให้เบลารุสมีความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามและการโจมตีจากภายนอกได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ในการสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน อีกด้านหนึ่งการติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik ยังมีผลต่อภูมิรัฐศาสตร์และความมั่นคงของยุโรปอย่างมาก เนื่องจากเบลารุสอยู่ใกล้กับประเทศสมาชิก NATO หลายประเทศ การเพิ่มขีดความสามารถทางทหารในพื้นที่นี้ทำให้ยุโรปตะวันออกต้องปรับตัวต่อสถานการณ์ใหม่การวางขีปนาวุธที่มีความสามารถโจมตีได้ไกลและแม่นยำเป็นการสร้างแรงกดดันต่อแนวรับของ NATO และทำให้ประเทศในยุโรปต้องเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบและปรับปรุงระบบป้องกันภัยการเคลื่อนไหวนี้ยังเป็นตัวชี้วัดถึงความมุ่งมั่นของรัสเซียในการสร้างอิทธิพลทางทหารในภูมิภาคและการสน นับสนุนเบลารุสให้เป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งในด้านยุทธศาสตร์การติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik จึงไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มจำนวนอาวุธ แต่เป็นสัญญาณเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนต่อทั้งยุโรปและประชาคมระหว่างประเทศ นอกจากนี้การร่วมมือครั้งนี้ยังส่งผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมทางทหารและเทคโนโลยีของเบลารุส ด้วยการที่ประเทศสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูงทำให้มีโอกาสพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศมากขึ้น การฝึกอบรมบุคลากร การสร้างศูนย์บำรุงรักษา และศูนย์วิจัยสำหรับขีปนาวุธ ช่วยเพิ่มความรู้ความสามารถและเสริมสร้างทักษะทางเทคนิคให้กับบุคลากรทางทหารการพัฒนานี้ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงทางทหาร แต่ยังเป็นการสร้างความสามารถด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมให้ประเทศสามารถแข่งขันในเวทีภูมิภาคและสากลได้ ความร่วมมือระหว่างเบลารุสและรัสเซียในด้านการติดตั้ง Oreshnik เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของยุทธศาสตร์ความมั่นคงสมัยใหม่ ที่ไม่ใช่เพียงการมุ่งเน้นกำลังทหารหรือจำนวนอาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างพันธมิตรการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการเสริมสร้างขีดความสามารถทางยุทธศาสตร์ให้กับพันธมิตรการเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้เบลารุสไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัสเซีย แต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศ ในการสร้างกองทัพที่มีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำการติดตั้ง Oreshnik จึงถือเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือทางทหารระหว่างสองประเทศ และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในภูมิรัฐศาสตร์ของยุโรปตะวันออก การติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik ของเบลารุสร่วมกับรัสเซียมีผลกระทบอย่างมากต่อความมั่นคงของยุโรป เนื่องจากภูมิศาสตร์ของเบลารุสที่ตั้งอยู่ใกล้กับประเทศสมาชิก NATO ทำให้การเคลื่อนไหวนี้สร้างความตึงเครียดและความวิตกกังวลต่อความปลอดภัยของประเทศในภูมิภาค การติดตั้งระบบขีปนาวุธขั้นสูงที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลและแม่นยำสูงทำให้หลายประเทศในยุโรปต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การมีอาวุธเช่นนี้ในพื้นที่ที่ใกล้กับพรมแดนยุโรป ถือเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดความขัดแย้งทางทหารการปรับตัวของประเทศสมาชิก NATO จึงเป็นเรื่องจำเป็นทั้งในการเสริมสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศการฝึกซ้อมตอบสนองฉุกเฉิน และการตรวจสอบการเคลื่อนไหวทางทหารของเบลารุสและรัสเซีย การวางขีปนาวุธ Oreshnik ส่งผลโดยตรงต่อยุทธศาสตร์การป้องกันของยุโรป เพราะทำให้แนวรับของประเทศในภูมิภาคต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนและมีความสามารถรุนแรงมากขึ้น ความสามารถในการยิงเป้าหมายได้แม่นยำและเร็วของ Oreshnik ทำให้ประเทศในยุโรปต้องพิจารณาปรับปรุงทั้งอาวุธป้องกันและระบบการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังเป็นการเตือนให้ประเทศใน NATO เห็นถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคการเสริมสร้างพันธมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันการล้ำเข้าของขีปนาวุธและลดความเสี่ยงต่อความขัดแย้ง นอกจากนี้การติดตั้ง Oreshnik ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนต่อยุโรปและโลกว่ารัสเซียมีอิทธิพลและพร้อมที่จะสนับสนุนพันธมิตรทางทหารอย่างเบลารุสการเคลื่อนไหวนี้ทำให้ยุโรปต้องประเมินความเสี่ยงและปรับกลยุทธ์ทางทหารเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์แก่รัสเซียการสร้างขีดความสามารถทางการโจมตีที่ใกล้พรมแดนยุโรปยังส่งผลให้ประเทศสมาชิก NATO ต้องพิจารณาการจัดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยการเพิ่มความเข้มงวดในการฝึกซ้อมทางทหารและการพัฒนายุทธศาสตร์การตอบสนองอย่างรวดเร็ว ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นยังมีผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ของยุโรป เนื่องจากการเคลื่อนไหวของเบลารุสและรัสเซีย แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างสมดุลอำนาจที่อาจทำให้บางประเทศในภูมิภาคต้องเปลี่ยนท่าทีทางการเมืองและความร่วมมือทางทหารการติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเพิ่มอาวุธเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างแรงกดดันเชิงกลยุทธ์ต่อยุโรปและสะท้อนถึงแนวทางของรัสเซียในการใช้พันธมิตรเพื่อขยายอิทธิพลและควบคุมภูมิภาคตะวันออกของยุโรปการเคลื่อนไหวนี้ทำให้ยุโรปต้องเพิ่มการประเมินภัยคุกคามทางทหารและปรับแผนป้องกันอย่างรอบคอบ อีกด้านหนึ่งการติดตั้ง Oreshnik ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการวางแผนทางยุทธศาสตร์ของ NATO และประเทศในยุโรป เนื่องจากต้องมีการปรับปรุงระบบข่าวกรองการเฝ้าตรวจทางอากาศและการพัฒนายุทธศาสตร์ตอบสนองอย่างรวดเร็วการเคลื่อนไหวเช่นนี้ยังส่งผลให้ประเทศในภูมิภาคต้องเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันเพื่อสร้างความมั่นคงร่วมการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกันการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองและการพัฒนาระบบป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อลดความเสี่ยงต่อภัยคุกคามจากขีปนาวุธที่ติดตั้งในเบลารุส การมี Oreshnik ใกล้พรมแดนยุโรปยังเป็นปัจจัยที่ทำให้การคำนวณทางยุทธศาสตร์ของประเทศต่างๆเปลี่ยนไปการวางระบบป้องกันใหม่การปรับแผนกำลังพลและการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันที่ทันสมัยกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนขีปนาวุธ Oreshnik ทำให้ภูมิภาคต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากขึ้นเนื่องจากไม่เพียงแต่เป็นภัยทางกายภาพแต่ยังมีผลต่อสมดุลอำนาจและการตัดสินใจทางการเมืองของประเทศในยุโรปการเคลื่อนไหวนี้จึงเป็นการเตือนให้ทุกประเทศในภูมิภาคเห็นถึงความสำคัญของการเฝ้าระวังการปรับแผนป้องกันและการสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งเพื่อรักษาความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง การติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik ในเบลารุสร่วมกับรัสเซียมีความหมายอย่างมากต่อภูมิรัฐศาสตร์และสมดุลอำนาจในยุโรปตะวันออกการเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของเบลารุสเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการปรับตัวเชิงยุทธศาสตร์และการสร้างพันธมิตรที่มีความซับซ้อนมากขึ้นการรวมเทคโนโลยีขีปนาวุธขั้นสูงของรัสเซียเข้ากับการวางกำลังของเบลารุสทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมดุลอำนาจอย่างชัดเจน เนื่องจากภูมิภาคนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สำหรับทั้ง NATO และรัสเซียการติดตั้ง Oreshnik ทำให้รัสเซียสามารถควบคุมและมีอิทธิพลต่อแนวรบในยุโรปตะวันออกได้โดยตรงความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำสูงสร้างแรงกดดันต่อประเทศสมาชิก NATO และทำให้เกิดความจำเป็นในการปรับแผนรับมือทั้งในด้านการเมืองและการทหาร ความร่วมมือทางยุทธศาสตร์นี้ยังแสดงถึงความตั้งใจของรัสเซียในการสร้างความได้เปรียบเชิงเทคนิคและเทคโนโลยี การถ่ายทอดขีปนาวุธขั้นสูงให้เบลารุสไม่เพียงแต่ทำให้พันธมิตรสามารถใช้อาวุธได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ยังทำให้เบลารุสมีขีดความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามด้วยตัวเองการพัฒนาและฝึกอบรมบุคลากรทางทหารการสร้างศูนย์บำรุงรักษาและศูนย์วิจัยสำหรับ Oreshnik เป็นการลงทุนระยะยาวที่ช่วยให้ประเทศสามารถดูแลและปรับปรุงอาวุธได้ด้วยตนเองในอนาคตการเคลื่อนไหวเช่นนี้ทำให้เบลารุสไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียแต่ยังกลายเป็นพันธมิตรที่สามารถสนับสนุนเป้าหมายทางทหารและภูมิรัฐศาสตร์ได้อย่างมั่นคง นอกจากผลกระทบทางเทคนิคและทหารแล้ว การติดตั้ง Oreshnik ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองอย่างมาก การเคลื่อนไหวนี้แสดงให้โลกเห็นถึงความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างเบลารุสและรัสเซีย และเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศในยุโรปและสหรัฐอเมริกาว่ารัสเซียมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้อย่างชัดเจน การมีขีปนาวุธขั้นสูงติดตั้งในประเทศใกล้พรมแดนยุโรปเป็นการสร้างแรงกดดันเชิงกลยุทธ์ทำให้ประเทศสมาชิก NATO ต้องทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันและการวางกำลังของตนเอง การปรับปรุงระบบป้องกันภัยทางอากาศ การพัฒนายุทธศาสตร์การตอบสนองฉุกเฉินและการสร้างพันธมิตรเพิ่มเติมจึงกลายเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงของภูมิภาค การติดตั้ง Oreshnik ยังสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างความมั่นคงระหว่างประเทศ การรวมเทคโนโลยีของรัสเซียเข้ากับกำลังของเบลารุสเป็นตัวอย่างของยุทธศาสตร์ที่เน้นความร่วมมือและการเสริมสร้างศักยภาพของพันธมิตรแทนการแสวงหากำลังล้วนๆ การเคลื่อนไหวนี้ทำให้เกิดความซับซ้อนในภูมิรัฐศาสตร์ เนื่องจากประเทศในยุโรปต้องพิจารณาไม่เพียงแค่ความสามารถทางกายภาพของอาวุธ แต่ยังรวมถึงนโยบายและพันธมิตรที่เกี่ยวข้องการติดตั้ง Oreshnik จึงเป็นการสร้างสมดุลอำนาจใหม่ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจทางการทหารและการเมืองของประเทศสมาชิก NATO และพันธมิตรในภูมิภาค อีกทั้งความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์นี้ยังเปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและการฝึกอบรมด้านทหารระหว่างเบลารุสและรัสเซีย การถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการปฏิบัติการขีปนาวุธขั้นสูงช่วยเพิ่มทักษะและความเชี่ยวชาญให้กับบุคลากรทางทหารของเบลารุส การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงของเบลารุสเอง แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์รัสเซียในการสร้างพันธมิตรที่สามารถสนับสนุนเป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์และป้องกันอิทธิพลจากฝ่ายตรงข้ามการสร้างสมดุลอำนาจแบบนี้ทำให้ทั้งสองประเทศสามารถเสริมความแข็งแกร่งเชิงยุทธศาสตร์โดยไม่ต้องพึ่งพาประเทศอื่นมากเกินไป นอกจากนี้การติดตั้ง Oreshnik ยังมีผลต่อสมดุลอำนาจในระดับภูมิภาคและระดับโลกการปรับตัวของ NATO และประเทศในยุโรปตะวันออกต้องพิจารณาใหม่ ทั้งในด้านการวางแผนยุทธศาสตร์การเสริมสร้างระบบป้องกันและการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ การมีอาวุธขั้นสูงอยู่ใกล้พรมแดนยุโรปทำให้เกิดแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญและเปลี่ยนทิศทางการตัดสินใจทางการทหารของหลายประเทศ การเคลื่อนไหวนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการเพิ่มกำลังอาวุธ แต่เป็นการสร้างสมดุลอำนาจใหม่ การเสริมสร้างพันธมิตร และการปรับตัวต่อภัยคุกคามในภูมิภาคยุโรปอย่างต่อเนื่อง สรุปแล้วการติดตั้งขีปนาวุธ Oreshnik ของเบลารุสร่วมกับรัสเซียไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของสองประเทศเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความมั่นคงของยุโรปและภูมิรัฐศาสตร์ในระดับสากลการเคลื่อนไหวนี้สะท้อนถึงการสร้างพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์การถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงและการปรับสมดุลอำนาจในภูมิภาคการเฝ้าติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับประเทศสมาชิก NATO และพันธมิตรในยุโรปเพื่อให้สามารถรับมือกับความท้าทายใหม่และรักษาความมั่นคงอย่างยั่งยืนขอบคุณครับ ที่ติดตามชม SiamWarTech